ขอโทษครับพี่ ขอโทษนะพี่ผมไม่มีทางอีกเลยพี่ขอโทษครับพี่
นะครับ
กูแค้นไอ้เหี้ย
เกาให้เข้าครับผม
กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้
แกไม่รอดแน่คนอีสาน
เฮ้ย
มึงใครเนี่ย
แล้วมิดลงมาเติม
แหมมันจังหอมฉุย
เน็ตไม่ดีครับ จบแล้วครับ เลนขอบต้องแบกตัวเองนะครับ
กิจกรรมล็อบบี้นะครับ จัดทุกวันเสาร์นะ เข้ามาเจอกันได้ที่ Discord Dota พ่องไปกันเลย
โคโรนาครับผม
สวัสดีครับ
โค้ดเอ็ดอะ
แกไม่รอดแน่คนอีสาน
ไม่ตายอีกแล้ว
อัน
น้ำจะแตก
ครับโดนฟาดหน้าไปหนึ่งครั้งครับ แล้วเดนเซอร์มาเติมครับผม
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เดนเซอร์เขาเล่นดีว่ะ มาเติมได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มีการดักตบด้วย โอ้แล้วลงมาเติมครับ ลงมาเติมกันหมดเลยนะ
ตบกูยังลูก
อุ้ยอุ้ยตายตายตาย มีการมาส่องตูดครับนี่ ไอ้โมโรน่ามันเข้มอย่างวะ
ตาม
ข้างล่างโดนแล้วครับ เป็นการใช้ดูครั้งแรกนะ จับกล้องไม่ทันนะครับผม เยดก่อกวนไม่หยุดครับ เย็ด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  ตอนนี้อินโวกำลังฟาร์ม item สำคัญอยู่นะ โอ้โห ไม่รอด
โอ้ยไปเกาเขา เอาแล้ว
ไอ้สัตว์ ไอ้มีการบล็อกทางไม่ให้เดินออกครับโอ้ยสกายนี่เด็ดดีนะ มาแล้วครับอินโวครับ
No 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 no
ไอชาติหมาไอจัดชิบโพงตายหาชาติหมาอีดอกทองช้างเย็ดไอเหี้ย
นี่ไงโคโรนาเพื่อนรักครับ คนอื่นเป็นไงไม่รู้
โอ้โห สวยสวยช็อตนี้สวย คอมโบก็ดี
อ้าวมาตอนหมดก็ครับไลท์สตีลเลอร์ครับ เกายาวๆอ้าวครับสตาร์ทไม่โดน แต่โชคดีนะมีเอตัสนะครับผม ทิมเบอร์ว่าจะ warp ลงกูไม่ลงแล้วไอ้เหี้ยแม่ง ไม่มีการ detect อะไรทั้งนั้น มายืนรอให้ hook ครับนี่ไง อุ้ยแรงแรงสัตว์สกาย แล้วไม่มีคีไม่สิงครับโอ้โหไม่รอดนะ carry นะครับ
เรียบร้อย ไปอีกหนึ่ง
ฆ่าเสร็จแล้วหนีครับ
Radiant's middle tower is under attack.
รับโดนดูครับตายเลยหรือเปล่าไม่ตายนะ
อื้อหืออมตะ อ้าวเรียบร้อยเลย skill กลับมาแล้ว
พี่จ๋า
ยังไง
ก็ถือว่าแลกๆกันไปนะ เดินมาครับแล้วมาเจอโบโลน่า แล้วก็บีกัดครับ
อืม
นะครับย่ำแย่แล้วครับทีมเดอะไดนะ ตังนี้จมดินไปแล้วครับผม
สำหรับใครนะครับที่อยากไปดูคลิปเต็มสามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook และ YouTube Dota พ่องได้เลย